ดีค่ะวันนี้มาไหว้หลวงปู่ม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะสำหรับวัดบ้านทวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ ก่อนอื่นใดเดี๋ยวดูบริเวณรอบวัดสะอาดสะอ้านน่าดูเลยนะคะสำหรับวัดบ้านทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปด้านในกันเลยค่ะ พี่ๆไปไหว้พระพร้อมกันนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับหลวงปู่ม่วงนะคะ นี่เป็นคาถาบูชาหลวงปู่ม่วงนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาไหว้พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับหลวงปู่ม่วงวัดบ้านทวนจังหวัดกาญจนบุรีพี่ๆท่านใดผ่านมาก็สามารถ search มาที่วัดของหลวงปู่ได้เลยนะคะสำหรับวัด บ้านทวนจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวเราไปไหว้พระพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอพรขอให้พี่ๆได้ชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระขอพรพร้อมกันเลยค่ะพี่ๆ